ครับก็สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้มาที่จังหวัดพิจิตรนะครับ แล้วก็ซื้อตาข่ายดักกุ้งจากทางอินเทอร์เน็ตมาด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ ที่เห็นนะครับ ผมซื้อมาในราคาตัวละ ห้าสิบสอง บาทนะครับ แล้วก็ซื้อมาทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ มีทั้งตัวที่แกะและตัวและตัวที่ยังไม่ได้แกะนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับจะทำการทดสอบทดลองนะครับ ใช้เจ้าตัวมุ้งที่ซื้อมานะครับ กับอาหารนะครับ ส่วนประกอบของอาหารนะครับ ก็หาตามเท่าที่มีในบ้านนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นพิเศษวุ่นวายมากนะครับ ก็จะทำการทดสอบทดลอง อ่าคลุกอาหาร แล้วก็เอาไปใส่ในตัว ตาข่ายดักกุ้ง แล้วก็เอาไปใส่ทดลองดักไว้ที่บ่อหลังบ้านนะครับ ก็เอาไปแช่ลงในน้ำนะครับ แล้วก็ช่วงเย็นนะครับ ช่วงเย็นก็ประมาณหกโมงครึ่งนะครับโพเพหรือมืดนะครับ ก็จะยกดูแล้วก็มาดูผลกันว่า ในบ่อนะครับ มีกุ้งไหมแล้วก็สูตรอาหารที่จะทำการคลุกนะครับ กับวัสดุเท่าที่มีนะครับ มันจะได้ผลหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมมาติดตามดูนะครับ ครับก็มาดูส่วนผสมของอาหารนะครับ ที่ผมหามาได้จากในบ้านนะครับ ผมใช้ทั้งหมดสามอย่างนะครับ ก็คือมีหัวอาหารปลาดุกนะครับข้าวสวยแล้วก็รำนะครับ ใช้แค่นี้นะครับ วิธีการคลุกนะครับ ใช้รำนะครับ เทคลุกผสมกับหัวอาหารปลากับข้าวสุกเลยนะครับ ข้าวสุกข้าวสวยเรานะครับ ก็คลุกคลุกขยี้ขยี้กับข้าวสวยเลยนะครับ ข้าวสวยข้าวสุกนะครับ ถ้ามีกล้วยสุกนะครับ กล้วยสุกก็ได้นะครับ กล้วยสุกเอามาคลุกๆนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ครับเหยื่อหรืออาหารที่ทำการคลุกนะครับ ผมก็ คลุกจนเมื่อยนะก็เอาเท่าที่เท่าที่ไหวนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ ผมก็ปั้นเป็นก้อนนะครับ อย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะใส่เข้าไปในมุ้งตะข่ายนะครับ ครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการมัดเหยื่อที่มุ้งนะครับ ก็ ตรงนี้เป็นที่เทเทกุ้งหรือเทปลาออกนะครับ แล้วก็ทำการมัดตูดก่อนนะครับ มัดให้มัน ใส่อาหารได้ก่อนนะครับ ก็ใช้หนังยางนะครับ จะได้แกะง่าย ๆ นะครับ มัดเสร็จปุ๊บนะครับ เหยื่อที่เราปั้นก้อนนะครับ ก็โยนลงไปเลยนะครับ แล้วก็ใช้หนังยางอีก อ่าสองเส้นนะครับ เส้นหนึ่งนะครับ แหย่มือเข้าไปแล้วก็ทำการมัด มัดทบตรงนี้นะครับ มัดทบตรงนี้ นี่แล้วก็อีกเส้นหนึ่งใช้ต่อนะครับ ใช้ต่อเส้นแรกนะครับ ต่อนะครับ แล้วก็ ข้างในมันจะมีปลายลวดอยู่นะครับ ก็เอาไปเกาะปลายลวดนะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ เพื่อไม่ให้หัวอาหารมันลงพื้นมาเกินไปนะครับ ก็ให้มันหย่อนๆแล้วก็เอาไปแช่น้ำก็ให้มันลอยๆอย่างนี้นะครับ ให้มันอยู่สูงอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็ได้เตรียมไว้ทั้งหมดแล้วนะครับห้าตัวนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปลงน้ำนะครับ เดี๋ยวติดตามดูนะครับ ครับ ตรงนี้ก็เป็นบ่อหลังบ้านนะครับ ที่ได้ขุดไว้เมื่อสองปีที่แล้วนะครับ ก็เพิ่งจะเสร็จหน้าฝนนะครับ น้ำเต็มบ่อเลยนะครับ แล้วก็ บ้านอยู่ตรงนี้ครับ นี่บ้านอยู่ตรงนี้นะครับ หลังบ้านนะครับ แล้วก็ ตอนนี้น้องกำลังช่วยตัดหญ้าให้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะเอา มุ้งนะครับ มุ้งดักกุ้งนะครับ จะมาลง ขอบบ่อนะครับ เดี๋ยวก็จะตั้งกล้องก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะหย่อนนะครับ ห้าหลังนะครับ ลงไปในน้ำนะครับ น้ำก็ ถ้าน้ำเต็มบ่อขนาดนี้ลึกนะครับ น้ำลึกพอสมควรนะครับ ห้าหลัง หย่อนเลยนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงห้านาทีนะครับ ก็ที่ดักรอบสองนะครับ เมื่อคืนก็เอามาแช่ไว้อีกรอบนะครับ เมื่อวานช่วงหัวค่ำนะครับ ใส่บ่ายสาม กว่าๆนะครับ แล้วก็มาเก็บช่วงหกโมงนะครับ ได้น้อยนะครับ ก็เลยใส่ซ้ำไว้เมื่อคืนนะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับ แนวนี้นะครับ แนวฝั่งนี้นะครับ วางที่ดักกุ้งไว้สามอันนะครับ ส่วนมาแนวฝั่งนี้นะครับ แนวฝั่งนี้ วางไว้สองอันนะครับ เดี๋ยวมายกดูนะครับ วางแค่พอจมน้ำนะครับ ไม่วางลึกมากนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่มัดกับหญ้าตรงนี้ไว้ นี่นะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวมายกดูเลยนะครับ โอ้ดูกุ้งครับ เห็นกุ้งไหมครับ กุ้งนะครับก็ได้ประมาณ เยอะอยู่นะครับ หยิบหนึ่งนะครับ หยิบหนึ่ง ไม่น้อยนะครับ ไม่น้อย แต่ปริมาณแค่นี้ไม่น้อยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ไม่น้อยเลยนะครับ พอได้นะครับ นี่เดี๋ยวมาดูที่ก้นนะครับ นี่นะครับ ไม่เบิดนี่นะครับ หลังแรกนะครับ หลังแรก หลังที่สองอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูนะครับ มัดใส่หญ้าไว้นะครับ หลังที่สองก็พอได้นะครับ นี่นะไปดูใหม่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เก็บนะครับ ไปดูสองหลังก่อนนะครับ นี่นะครับ สองหลังนะครับ นี่นะครับ หลังที่สามนะครับ หลังนี้ครับ โอ้โห กุ้งก็ไม่น้อยนะครับ นี่นะครับ กุ้งไม่น้อยนะครับ มีปูสามตัวนะครับ นี่นะครับ อึ๊บ เดี๋ยวเขย่ารวมๆ เอารวมๆกันให้ดูนะครับ นี่นะครับหลังที่สามนะครับ นี่นะครับ วางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ วาง ได้ไม่เท่าไรนะครับ แต่ก็พอมีบ้างนะครับ พอมีอยู่บ้าง นี่นะครับ พอมีอยู่บ้างนะครับ มองเห็นตัวกุ้ง ก็ประมาณนึงนะครับ แต่ก็ไม่เยอะเท่า สามหลังแรก นี่นะครับ อันนี้ก็พอได้นะครับ นี่พอได้นะครับ นี่ตรงนี้พอได้นะครับ พอได้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ไม่ได้หากินไกลนะครับ หากินแต่แถวบ้านนะ เพราะว่าเราสร้างแหล่งอาหารไว้แล้วนะครับ ก็มาดูว่ามันจะได้เยอะได้น้อยแค่ไหนนะครับ ครับนี่ก็เป็นผลงานนะครับ เอามาเทรวมกันทั้งห้าหลังแล้วนะครับ ก็ ที่ได้นะครับ ก็มีปูนะครับ ปูใหญ่สี่ตัวนะครับ แล้วก็กุ้งนะครับ กุ้งฝอยก็น่าจะได้สัก ถ้วยเล็กนะครับ แล้วก็มีปลากระจก ปลาซิวนะครับ ปลาซิวปลาขาวนะครับ ก็ห้าหลังที่ใส่ไปนะครับ กับเหยื่อ ผสมอาหารเท่าที่มีนะครับ วัสดุวัตถุเท่าที่มีนะครับ ไม่ได้หาซื้อหาอะไรที่มันยุ่งยากนะครับ ก็พออยู่พอกินนะครับ ก็สำหรับเมนูเช้านี้ก็จะไปทอดใส่ไข่นะครับ ส่วนปลาก็จะแยกตัวทอดนะครับ ก็มาฝากกันประมาณนี้ครับสำหรับคลิป รีวิวมุ้งห้าหลังที่เพิ่งซื้อมานะครับนี่นะครับ แปดช่องนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็เพียงพอแค่นี้ขอบคุณและก็สวัสดีครับ